ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว หนูก็อยู่ในนี้เออใช่อยู่ในห้องนี้แหละลูกเอ้ย ข้างนอกน้ำมันไหลมาก็ช่างมัน ไม่ต้องกลัวเสือใหญ่ไม่ต้องกลัว ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง โอ้ยสาวน้อยบราวนี่ เฉาก๊วยกลัวเหรอลูกโอ้ยลมมันแรงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เสียงฝนมันเสียงฝนลูกเสียงฝน ไม่ต้องกลัวนะโอ้อาปิดปูนก็ไม่ต้องกลัวลูก ปิดห้องกระจก